สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแมคโดนัลด์ครับสาขาแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ ก็มี เซตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม FIFA World Cup อร่อยซ่าพร้อมเชียร์ทีมโปรดนะครับ พิเศษเพียง 250 บาท นะครับผมมี 4 อย่างใน 1 เซตนะครับ มีเครื่องดื่มนะครับ คุณอาจจะเลือกโค้กก็ได้หรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่นะครับ ก็คือโค้กนี่ก็แก้วใหญ่นะครับใช่แล้วก็มีเบอร์เกอร์ 4 ประเภทให้เลือกนะครับ มีซามูไรเบอร์เกอร์หมูนะครับ McFish แม็กไก่หรือว่าชีสเบอร์เกอร์ครับ แล้วก็ได้ลูกบอลหนึ่งลูกครับ ทั้งหมดนี้ครับในราคาเพียง 250 บาท อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไง มาดูนี่เลยครับ แทนแทนนี่ครับ ฟีฟ่านะครับมีทั้งหมด 6 ชาติด้วยกันนะครับ มีสเปน อาร์เจนตินา อังกฤษ บราซิล อุรุกวัย แล้วก็เยอรมนีนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็แวะมาได้นะครับ ตอนนี้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคม ศกนี้นะครับผมก็คือบอลโลกนัดชิง เดี๋ยวบอลโลกจบพอดีนะครับ ก็ถ้าสนใจก็แวะเวียนมากันได้ มี 6 สี 6 สไตล์ 6 แบบให้เลือกนะครับ ถ้าชอบแบบไหนก็อย่าลืมมาจัดกันเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคได้แล้วเจอกันครับ